สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คอร์ส Python และ PySpark สำหรับการใช้งานในวิศวกรรมข้อมูลนะครับ ผมศักดาเลิศวิพัฒน์วานิชนะครับ Data Engineer Specialist ครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษานะครับทางด้านวิศวกรรมข้อมูลนะครับให้กับบริษัทต่างๆครับ ในคอร์สนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้นะครับสองเรื่องใหญ่ๆนะครับที่สำคัญนะครับในการทำงานด้านวิศวกรรมข้อมูลนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้ภาษา Python นะครับในการใช้ประมวลผลข้อมูลนะครับที่อาจจะมีขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้งาน PySpark นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการนำเทคโนโลยีนะครับเรื่องของ Spark นะครับในการประมวลผลขนาดใหญ่เนี่ยมาใช้งานกับภาษาที่ยอดฮิตอย่างเช่นภาษา Python นะครับ ซึ่งสองส่วนเนี่ยสองภาษานี้จะเป็นส่วนสำคัญนะครับในการที่เราจะมาประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่กันครับ ข้อนี้นะครับคือว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับในการทำงานด้านวิศวกรรมข้อมูลนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราพูดถึงงานวิศวกรรมข้อมูลแล้วเนี่ยจะมีเรื่องของการเก็บข้อมูล การประมวลผลข้อมูล แล้วก็การใช้งานข้อมูลถูกไหมครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการประมวลผลข้อมูลเป็นหลักเลยนะครับว่าข้อมูลที่เราได้มีการจัดเตรียมไว้เนี่ยเราจะมีการประมวลข้อมูลอย่างไรนะครับ ใช้อะไรในการประมวลผลนะครับ ซึ่งขนาดของข้อมูลเนี่ยก็จะมีผลนะครับต่อการเลือกใช้งานนะครับ ไม่ว่ากรณีไหนจะเลือกใช้งานตัว Python นะครับ กรณีไหนจะเลือกใช้งาน PySpark ครับ พื้นฐานที่สำคัญนะครับสำหรับเกณฑ์คอร์สนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการใช้ภาษา Python เป็นหลักนะครับ เพราะว่าทั้ง PySpark แล้วก็ตัว Python เองเนี่ยก็จะมีพื้นฐานใช้ภาษา Python เป็นหลักนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าคอร์สนี้เนี่ยเราจะเน้นนะครับไปที่การใช้งาน Python สำหรับงานวิศวกรรมข้อมูลเป็นหลักนะครับ ดังนี้เนี่ย รายละเอียดของคอร์สเนี่ยเราจะไม่ได้สอนไปฟังก์ชันของ Python แล้วนะครับ เราจะสอนไปในเรื่องของการประยุกต์ใช้ในงานวิศวกรรมข้อมูลไปเลยครับ หลักๆนะครับเราจะใช้งานเรื่องของภาษา Python นะครับในกรณีของการใช้ภาษา Python เนี่ยก็ทุกท่านสามารถที่จะใช้คอมพิวเตอร์ส่วนตัวของทุกท่านได้เลยนะครับ แต่ว่ากรณีของการใช้งาน PySpark เนี่ยเนื่องจากว่าเบื้องหลังเนี่ยเป็นเรื่องของ Spark Technology นะครับ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ต้องไปใช้บน Cloud Computing อย่างเช่น เอ ดับเบิลยู เอส เป็นหลักนะครับ เพราะว่า กับการทำงานของตัว PySpark เองเนี่ยจะเน้นเรื่องของการใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องนะครับมาช่วยกันงานประมวลผล ซึ่งอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับการใช้คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลครับ ดังนั้นเนี่ยในคอร์สนี้เนี่ยก็จะรวมถึงการใช้ Cloud Computing นะครับใน service ต่าง ๆ ที่เกี่ยวข้องของ เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยแหละในการประมวลผลเรื่องของ PySpark ครับ ในคอร์สนี้นะครับจะเน้นการประยุกต์ใช้ภาษา Python แล้วครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่เรียนภาษา Python มาระดับหนึ่งแล้วครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็เข้าสู่บทเรียนกันได้เลยครับ